ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผมแต่งเป็นอะไร ผมแต่งเป็นขอทานนั่นเองนะ ก็ซึ่งในวันนี้เรานั้นจะไปทำภารกิจนั่นเอง ทำภารกิจอะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะ อันนี้ผมแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะ ผมไม่ชอบภาษาอังกฤษเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราหาตามบ้านเพื่อนเลยนะ โอ้คือคนเล่นน้อยมาก อุ้ย อุ้ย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  เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน โอเค ไปกันเลยนะทุกคน อุ้ยบ้านคันนี้รวยมากเลยอะ รถใครเนี่ย ขับได้ด้วย ว้าว <laughs> ขับลงสระน้ำเลยนะ ลงสระน้ำเออ ว้าวว้าว แต่คนนั้นใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่า นี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย นี่ใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราเดี๋ยว ใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคน เป็นผู้ชายเนาะ เป็นเบคอนแบบเรานั่นแหละ ว้าว มีบ้านให้เราเข้าได้ด้วย เข้าได้ด้วยนะทุกคน อ่ะฮ่าฮ่าก็คือการปล้นเอง เราไม่ได้ขอ <laughs> เพราะว่าถ้าขอคือเราจะโดนแบนตลอดเลยนะ ใช่ใช่แล้ว อาวุธที่ต้องเตรียมก็คือปืน ไหมไม่ ระเบิดนะทุกคน ตู้เซฟบ้านหลังนี้โคตรหายากเลยอะ อืมผมไม่รู้นะทุกคนว่ามันอยู่ไหน เออ ตรง ตรงแถวๆนี้มีอะไรไหม เออ เข้าได้ไหมอ่ะ มันหรืออาจจะมีมุดซอกอะไรได้ใช่ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยว ชึบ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  คือมันต้องมีที่ลับสินะทุกคน เดี๋ยว คือตอนที่ผมเดินเข้ามาผมเจอห้องนี้ ห้องนี้ไม่มี นะ คือตู้เซฟตัวนี้ ตอนนี้เจ้าของบ้านยังไม่กลับมา แป๊บหนึ่งนะทุกคน อุ้ยทุกคนเจ้าของบ้านจะมาแล้ว เราต้องรีบหานะ อืม อุ้ย อะไรอ่ะ มีตู้เซฟด้วย โอ้โห ผมก็หาตรงนั้น อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค วางไป อืม ไป เงินโบะก็ให้ ไปเลย <coughs> ผมเล่นในอะไรมือถือครับ มือถือนะครับทุกคน เราปล้น กี่หลัง อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ เป็นตัวชาร์ปด้วย บ้านใครเนี่ย อุ้ย บ้านหลังนี้ ไม่ล็อกด้วย โอเค <laughs> เสร็จซะแล้ว เสร็จซะแล้วยายหนู เออน่ะ เจ้าหนู เสร็จแล้วนะเจ้าหนู ฉันจะต้องหาตู้เซฟบ้านหลังนี้ ขนาดนี้ตู้เซฟหายากแล้วอะ คือมันก็จำเหมือนกันนะทุกคน ตู้เซฟอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย ตู้เซฟเจอแล้ว อืม เบิ่มเขาให้ เบิ่มเขาให้ ระเบิดตูม <laughs> นี่คือมันอะไรกันเนี่ยทุกคน คือบ้านแต่ละหลังไม่ค่อยล็อกเลยอะ คือผมเข้าง่ายกว่าเดิมเลยอะ ก็คือกี่หลังรู้ไหม ก็ต้องไปเดาเอา <laughs> ไม่ใช่ คือตู้เซฟบ้านหลังนี้โคตรหายาก เดี๋ยวเราไปหาบ้านหลังนี้กันนะ บ้านหลังนี้ก็ล็อกว่ะ มันจะล็อกอะไรกันนะกันหนาวะ ผมเกลียดยามคนล็อกบ้านมากเลยอะ นี่ อ่า แบบนี้เลยนะทุกคน ก็เอาที่นอนวางเข้าไปไม่ได้อะชึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็เข้ายากเลยอะทุกคน เออเรามาหาบ้านหลังอื่นกันเนาะ เดี๋ยวก็คือสามหลังแล้วทุกคน คือมันน้อยมากเลยอะโอ้โห คือบ้านแต่ละหลังคือประตูมันเข้ายากหมดเลยอะคือบางทีจังหวะคือผมก็ต้องหันเข้าไปข้างในด้วยอะเดี๋ยว ก็วันนี้ภารกิจของเราไม่สำเร็จทุกคน <laughs> ภารกิจเราไม่สำเร็จเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมดูหน้าปกคลิปนะอืมว่าทำไมถึงต้องทำ อี พี สอง <laughs> เพราะเซิร์ฟเวอร์นี้แทบจะไม่มีใครเล่นเลยนะทุกคน คือบ้านก็น้อยด้วยนะ อ่ะ แล้วก็ได้เงินมาด้วยนะ เรานั้นดีใจแล้ววู้ไปเปลี่ยนหน้าตาก่อน ชุดคนรวยต้องหาก่อนนะ เรานั้นจะได้ อือหือ ก็ได้เงี้ยนะ ส่วนผมก็ <laughs> มันจะใช่คนรวยหรือวะ คนรวยต้องทรงผมแบบนี้ อืม บ้าเหรอ ใครจะใช้หน้าตานี้ ไม่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช้ ไม่ใช้ นี่ อ่า แล้วก็รวยแล้วเนาะ นิสัยรวย ทำไมนิสัยรวย ทำไมนิสัยรวย อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย จุ๊บ